สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาเจอผมป๊อปวีระพลนะฮะใน YouTube เด็กเก็บบอลแล้วก็ duscore.net ของเรานะครับวันนี้ฟุตบอลวันจันทร์ครับ แฟนลิเวอร์พูล ล่าสุดฮาวิเอเลียตออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามได้ Sport Corner วันนี้มาเร็วเที่ยง15 นาทีนะฮะ Sport Corner นะครับ ก็น่าเห็นใจนะครับคือข้อเท้าเนี่ยหลุดเลยนะครับ กลับมาต้องแข็งแกร่งกว่าเดิมนะครับเอาใจช่วยนะครับคือ นักฟุตบอลเนี่ยมันอยู่ที่ดวงจริงนะครับจะเจ็บหรือว่าบางทีไม่ได้โดนเสียบหนักก็เจ็บได้อย่างอลันสมิธเงี้ยเคยบล็อกลูกยิงของยอร์เน่ลีเซ่แบบนี้ฮะถลายลงไปข้อเท้าหลุดเงี้ยโอ้โหน่ากลัวมากนะครับก็เอาใจช่วยขอให้น้องเอเลียตกลับมาไวๆนะเพราะกำลังเล่นดีเลยนะครับอนาคตยังอีกไกลนะครับอ่ะเมื่อวานให้คำทำนาย3คู่ถูกหมดเลยนะครับผมให้เอซีมิลานเอาชนะ ไปได้ก็ชนะลาซิโอ 2-0 นะครับแล้วก็เรอัลมาดริดได้เหลือเชื่อครับเพราะว่าครึ่งแรกนี่เองโดนเซลตาบิโก้นำมี 2-1 เลยฮะสุดท้ายกลับมาชนะได้5-2นะฮะเดี๋ยวต้องขอไปดู rerun เต็มๆคู่นี้หน่อยละสุดยอดจริงนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลก็ชนะตามคาดครับ ลิเวอร์พูลเดี๋ยวก่อน 3-0 เลยนะไม่ใช่ 2-0 นะตอนแรกผมงงนึกว่า 2-0 3 เม็ดมานี่ยิงลูกที่3นะครับเมื่อวานทำฟุตซอลโลกอยู่อ่ะเดี๋ยววันนี้ติดตามฟุตซอลโลกทีมชาติไทยเจอกับทีมชาติโปรตุเกสได้นะครับไม่แน่ใจดูสกอร์.net มีหรือเปล่าแต่ว่าไปที่มันในไนท์ก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้ฟุตบอล มีทั้งเซเรียอาทั้งลาลิก้าสเปนแล้วก็ทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมไปที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนแล้วกันครับเอเวอร์ตันเพื่อนร่วมเมืองของ ลิเวอร์พูลครับเจอกับเบิร์นลี่นะครับเป็นเกมที่ลาฟาเบนจะได้โชว์ของในกูดิสันพาร์คนะครับ ปีนี้ ลาฟาเองก็ถือว่าประคองทีมได้เก่งทีเดียวนะครับคือโดนลดเกรด จากอันเชลติมาพอสมควรแฟนบอลก็ค่อนข้างยี้ด้วยความที่แบบ ของหมดหรือยังกับ เป็นอดีตกุนซือลิเวอร์พูล work ก็เปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมาก็ช่วยประคองโดนนำก่อนก็กลับมาชนะได้ก็ยังถือว่าผลงานดีเลยนะครับเจอกับเบอร์ลี่วันนี้ครับก็ถือว่าเบอร์ลี่เองก็สู้ได้ดีอยู่แล้วเชื่อว่าวันนี้จะยิงประตูกันน้อยนะครับและจะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านครับ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินที่เอาชนะทางเบอร์ลี่ไปได้นะครับน่าจะเป็นไม่ 1-0 ก็2-1นะครับในค่ำคืนวันจันทร์วันนี้นะครับในขณะที่ ลาลิก้าสเปนเคตาเฟ่ครับวันนี้เจอกับเอลเช่ นะครับผมมองว่า วันนี้เคตาเฟ่จะกลับมาได้ครับหลังจากผลงานย่ำแย่ไปหลายเกมแล้วนะครับวันนี้เคตาเฟ่จะเอาชนะเอลเช่ได้ลูกหนึ่ง แล้วก็ เกาโชเซดาอิตาลีครับให้ไปที่โบโลญญา ส่วนฟุตซอลโลกวันนี้ทีมชาติไทยเราชนะโปรตุเกสแน่นอนแถมฟุตซอลโลกให้ด้วยเที่ยงคืนตรงติดตามชมมาได้ PPTV ช่อง 36 ถ่ายทอดสด นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฟุตซอลโลกไปที่ทีมชาติไทย พรีเมียร์ลีกอังกฤษเอเวอร์ตันนะครับลาลิก้าสเปนเคตาเฟ่ชนะแล้วก็เซเรียอิตาลีโบโลญญาชนะนะครับจัดไปใครอยากติดตามประเด็นใหญ่เรื่องคริสเตียโนโรนัลโดโดนให้ ทางฝั่งโอเลกุน่าโซชาบอกลุกขึ้นแนะนำตัวให้ดาวรุ่งดูซิว่าใครเป็นยังไงรู้จัก CR7 กันไหมไปดูใน TikTok ของผมป๊อปวีระพลได้เลยขอบคุณครับ
Preview.